ขึ้นเลยป่ะตัวตีมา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 
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่ถ่ายทำของกองถ่ายภาพยนตร์โฆษณาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพีวิลเลจ เห็นไหมไกลๆลิบๆเนี่ยจะมีกองถ่ายอยู่ พี่ๆเขากำลังเซตฉากทำงานกันอยู่ล่ะ จะเป็นยังไงนั้น พวกเราไปดูกันเลย
Well, you done done me and you bet I felt
นี่มาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะเนี่ย
you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back.
พี่สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
Done run out, I'll be
พี่เล็ก
my best.
พี่เล็กพี่เล็กทำฝ่ายไหนคะเนี่ย
Divine intervention. I reckon it's again my turn.
อ๋อวันนี้เราถ่ายโฆษณาฟูจิโกะครับ เป็นกล้องวงจรปิด เป็นแพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
แล้วแพนเค้กมายังคะ
มาแล้วครับผมคือตอนนี้กำลังจะถ่าย green อยู่ครับถ่าย green ถ่าย เพื่อตอนแพนเค้กถือโลโก้ ตอนจบครับผมตอนนี้คือแพนเค้กอยู่ข้างในกล้องอยู่ข้างในหมด เราก็เลยจะไม่เห็นอะไรเดี๋ยว ครับผม โอ๊ตครับ
ถ้ากองถ่ายวันนี้จริงๆก็คือผู้กำกับคือพี่ตือ
อืม
ศิวกรจารุวงศาอ่าฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่อู๋ อ่าฮะพี่อู๋ก็จะเป็นเหมือน partner ของทางทีมงาน winkwink โปรดักชั่นทั้งหมดอ่าฮะ
ซึ่งกองถ่ายนี้เป็นของ winkwink เหรอคะ
ใช่กองถ่ายเป็นของ winkwink ครับ
ที่เขาเริ่มตั้งแต่กี่โมงแล้วคะพี่
จริงๆวันนี้ <coughs> เรานัดกองกันประมาณ7 โมงเช้านะ
อื
เออ
ม
แล้วก็น่าจะเสร็จจริงๆอ่ะตามไทม์ไลน์ก็จะเสร็จประมาณ6 โมงอะครับแต่น่าจะเร็วขึ้น
No more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short.
ยอดมากเลยเขาใจดีมากเลยครับให้ข้าวกินข้าวด้วย
This is our fate. I'm yours. Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 oh, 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 oh. Uh-huh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed.
พี่อู๋นะครับวีรยุทธล้อทองพานิชย์นะครับ เป็น โปรดิวเซอร์ของ Production House นะฮะจริงๆ ถ้าแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็ ผมทำงานโฆษณามา 20 ปีนะครับ ก็อยู่ทั้งในส่วนของเอเจนซี่โฆษณา กับ Production House นะครับก็คืออยู่ในบริษัทที่คิดและถ่าย ทั้งสองฝั่งนะฮะ ทำมา 20 ปีก็อยู่ทั้ง บริษัท ไททันโปรดักชั่น ลีโอบันเน็ต แมทชิ่งสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำมาจนปัจจุบันเนี้ยก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ชื่อบริษัท winkwink โปรดักชั่นนะครับ ซึ่งเปิดมาแล้วประมาณเกือบ 7 ปีนะครับ ก็ วันนี้จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์โฆษณา หนังโฆษณา มันแตกต่าง เอาว่าหนังโฆษณาเนี้ยมันเกิดมาจากว่า ผมคิดว่ามันเกิดมาจากสามก๊กอะคือ 1 คือลูกค้า 2 คือเอเจนซี่ที่คิดงาน 3 คือ Production นะฮะทั้ง3ส่วนเนี่ยฮะ ก็ ทำงานร่วมกันนะฮะ ลูกค้าอยากทำโฆษณาเรียกเอเจนซี่เข้ามาคิดงานคิดงานเสร็จแล้ว เป็น storyboard ใช่ไหมครับก็ส่งให้ Production House ก็ทำจากภาพนิ่งให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวเล่าเรื่องให้มันอยู่ในเวลาที่กำหนด
เซี่ยงไฮ้อยู่กับเคนตอนไหนบ้าง ตอนเข้าฉาก เฮ้ย ตอนเอาไปฝากสาว ตอนขับรถมันตอนเย็นเย็นตอนดูบอลตอนแฟนคลับทุกตอนของเคนเซี่ยงไฮ้ตามไปอร่อยทุกที่
ทางของหนังโฆษณากับหนังใหญ่หนังไทยนะครับก็คือว่า หนังโฆษณาทุกเรื่องมันทำมาเพื่อขายของนะฮะ ไม่ว่าจะ ส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรยังไงก็ตามก็ให้คนรู้สึกดีกับแบรนด์นั้น ท้ายที่สุดจะขายของอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยากของมันก็คือว่าคุณต้องคิดให้ได้ในเวลาที่ลูกค้ากำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยงานโฆษณาที่ดีมันน่าจะเป็นงานโฆษณาที่ทำมา แล้วคนชอบมันนะครับคือมันเหมือนเอาข้อมูลมาเคลือบช็อกโกแลต ให้มันดูน่ากินให้มันดูอร่อยกับมันไม่ใช่บอกแค่ข้อมูลล้วนๆซึ่งคนก็ไม่ได้อยากดูทำยังไงก็ได้ให้คนไม่เปลี่ยนช่องหนีตอนที่มันออกอากาศเพราะค่ามีเดียลูกค้ามันแพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามคิดกัน แม้กระทั่งเฟรมเปิดของเรื่องนี้เราจะเปิดเป็นอะไรนะฮะ สมมติก็อดซิลล่าเนี่ยแย่แล้วโยนรถทิ้งอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันใช้เงินลงทุนเยอะกว่าถ้าเทียบเป็นวินาทีคนที่มายุ่งเกี่ยวในกองเยอะกว่า นะฮะความคาดหวังก็เยอะ หนังโฆษณามันเป็นการเล่นกับความทันสมัยคุณต้องเข้าใจความเป็นไปของโลกด้วยนะครับว่าตอนเนี้ย มันมีอะไรใหม่อะไรอินอะไรเอานะครับใครเป็นแฟนใครเลิกกับใครตอนนี้เผื่อไอ้พวกนี้มันมีผล ต่องานโฆษณาทั้งนั้นบางทีเอาดาราคนนั้นให้ตอนนี้เราต้องการจะเอาดาราหนึ่งคนมาเล่นเรื่องนี้ โฆษณาเราใครที่น่าสนใจในตอนนี้ ผมว่าถ้าเป็นนักศึกษาผมอยากได้นักศึกษาที่แบบพ่อแม่ไม่รักเท่าไหร่คือ ทิ้งทิ้งขว้างๆนิดหนึ่งเพราะว่างานของเราเนี่ยมันเป็นงานที่มันใช้เวลาคุณเยอะ เสาร์อาทิตย์ บางทีคุณไม่ได้หยุดอะไรเงี้ยหรือ อย่างวันนี้ผมไปถ่ายหนังเนี่ยเมื่อวานผมก็เพิ่งจะถ่ายกันเลิกกันแบบตีหนึ่งวันก็ต้องออกกองอีกสินค้าหนึ่งอะไรเงี้ยเราพยายาม รุ่นใหม่ที่จะมาเนี่ยผมแนะนำให้ ถามตัวเองให้ดีว่าชอบมันจริงหรือเปล่าถ้าชอบมันจริง ก็ก้าวเข้ามาและ enjoy กับมันเพราะว่าผมว่ารุ่นคุณไม่ได้กลัวงานหนัก ใช่ไหมแต่กลัวว่าเอ๊ะเราจะทำมันได้เปล่าวะอะไรเงี้ยทุกคนมันก็ผมก็เริ่มมาจากทำไม่ได้เหมือนกันนะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เก็บทักษะมันงานของเราเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจบวารสารหรือจบนิเทศมาไม่เกี่ยวเลย หลายคนจบบัญชีจบเศรษฐศาสตร์จบ วิศวะบางคนคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานด้านนี้เลยแต่มันอาศัยใจรักมันก็ทำได้เข้ามาฝึกใช่ไหมครับ ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการฝึกงานมากๆหลายคนผมว่าพนักงานผมในปัจจุบันเนี่ย เกือบจะ 100% มาจากการฝึกงานฝึกเสร็จแล้วชอบชอบเสร็จก็เก็บไว้ในสต็อกก่อนถ้ายังไม่มีโอกาสรับก็แนะนำเพื่อนไป หรือมีโอกาสรับก็จะรับจากที่เราฝึกงานแล้วเราเห็นฝีมือแล้ว บางทีมันเป็นเรื่องของนิสัยใจคอด้วยมันไม่ใช่ฝีมืออย่างเดียวคนที่ทำด้านนี้ต้องผมว่า นิสัยดี นะฮะขยันแล้วก็ ฉลาดเดี๋ยวมันตามมาถ้าเกิดคุณทำงานได้สักระยะเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องของ ทักษะที่มันมากขึ้นไป แน่นอนคนที่ทำงานด้านนี้ต้องมันอยู่ที่ว่าใครอึดกว่าใครอ่ะผมว่าก็จะ
ขยันอดทนอะไรอย่างเงี้ย
และ ควายนิดนึงต้องแบบจริงๆต้อง พละกำลัง ผมไม่เคยเห็นใคร ที่เก่งจากพรสวรรค์นะโดยทำงานมา 20 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่มันมาจาก
ไฟ
พรแสวงที่เห็นนะครับเพราะว่าไอ้หลายคนที่ดูเหมือนมันเป็นพรสวรรค์อะไรเงี้ยแต่ลองย้อนกลับไปจริงๆโอ้โหเขาทำงานบ้านหนักมาก ทำงานบ้านหนักมาก นะฮะก็ แล้ว เส้นทางการที่เราจะเข้ามาในวงการเนี้ยผมว่าแนะนำให้ทุกคนไปฝึกงานรู้สึกอย่างนั้นนะนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับคุณต้องฝึกงาน คุณจะได้รู้ว่าคุณชอบมันหรือเปล่างานด้านนี้และที่สำคัญ ถ้าคุณชอบเนี่ยคุณจะได้รู้ว่ามีอะไรอีกที่คุณต้องเติมอีก เพื่อ ทำให้จากนักศึกษาคนหนึ่งมาสู่คำว่ามืออาชีพคุณต้องเติมอะไรนะครับ แล้ว เอาแค่นิสัยเบื้องต้นของคนที่ทำงานด้านนี้นะครับผมคิดว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ ไม่ชอบอยู่เฉย ถ้าเป็น ให้เข้าใจง่ายๆก็ เป็นคนซนนะผมชอบเด็กกิจกรรมมากกว่าเด็กที่เป็นเด็กเรียนหรือคุณเรียนนิเทศหรือคุณเรียนวารสารเนี่ยคุณน่าจะเป็นเด็กกิจกรรม ถ้าคุณสนใจอยู่แต่เรื่องในห้องเรียนผมคิดว่าอาจจะ ไม่เพียงพอนะครับงานด้านนี้มันต้อง ตะลุยหน่อยซนๆลุยๆ พ่อแม่ไม่รักหน่อยนะฮะแบบคำไหนบางทีต้องดูตัดต่อยังกลับบ้านไม่ได้อะไร คุณก็ต้องทำให้เสร็จคือ คุณต้องมีเซนส์ของการนักแก้ปัญหาไม่ว่าคุณจะทำงานในตำแหน่งอะไรของงาน production นะครับผมยกตัวอย่างแบบว่าผู้กำกับคุณก็ต้องแก้ปัญหาบางที storyboard ที่มาเนี่ยมันยาวมากมันเล่าไม่ได้อยู่ใน30วิ คุณต้องทำให้มันอยู่ใน30วิให้ได้แล้วยังสนุกอยู่และขายของด้วยตรงนี้มันยาก นะฮะสมมุติโปรดิวเซอร์ ความต้องการของทุกคนเนี่ยมันมากกว่าเงินที่ มันมีอยู่ คุณต้องทำให้ได้ในเงินที่มีกับเวลาที่มีตรงนี้มันก็ต้องอาศัย ความรู้ความสามารถและใจที่สู้ของเรานะครับ ฝ่าย art คุณก็ต้องมี sense ของการจัดการนะครับว่าสมมติ ว่า ต้องถ่ายหนังหนึ่งเรื่อง เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ย ทั้งหมดเนี่ยคุณทำฉาก ถ้าคุณเข้าใจงานคุณจะทำฉากแค่ตู้นี้ก็พอแล้วนึกออกไหมคุณไม่ต้องทำบ้านทั้งบ้านได้ใช้อย่างเงี้ยสมมติหรือคนที่ทำเสื้อผ้า ถ่ายหนังอยู่แค่นี้นะครับ เขาอาจจะถามผู้กำกับว่าไม่เห็นครึ่งตัวหรือเปล่าถ้าเห็นครึ่งตัวเขาเตรียมเฉพาะท่อนบนท่อนล่างก็ ไม่ ใส่กางเกงกีฬาก็ได้นึกออกไหมฮะอันนั้นมันคือเซนส์ของงานด้านเนี้ยที่คุณจะต้องแบบพยายามแบบคิดต่อเยอะๆว่าเฮ้ย แล้วถ้ามันไม่ใช่อย่างนี้ล่ะถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะถ้ามันไม่ใช่อย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยพยายามมองโลกในแง่ร้ายไว้สมมติว่าเฮ้ยถ้าเราถ่ายหนังในหน้าฝนเฮ้ยแล้วถ้าฝนมันตกเลยทำไงวะ เราจะสกรีนคนน่ะผมจะสกรีนในเรื่องของใจมาก่อนเป็นอันดับแรกเวลาที่เราจะสัมภาษณ์งานใจกับนิสัย คุณเคยสงสัยไหมล่ะตอนนี้ทุกคนแม่งมีกล้องถ่ายรูปกันหมดอะ แล้วทำไมบางคนมันได้ถ่ายรูปในหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้บางคน ถ่ายอยู่ได้แค่ไปเที่ยวกับที่บ้านเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ที่ โอกาสในการที่เราจะวิ่งเข้าไปหามัน ทุกคนมีกล้องเหมือนกันผมก็มีกล้องอย่างคุณทำไมผมไม่ได้ถ่าย ทำไมอีกคนได้ถ่าย นะฮะผมเคย ตั้งข้อสังเกตอย่างเงี้ย การวิ่งเข้าไปหาโอกาส แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับและโอกาสที่เข้ามาหาแต่ละคนนะมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับอยู่ๆ แต่ผมคิดว่าไม่มีใครที่นอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วโอกาสมันมาเคาะเราถึงเตียงนอนไม่มีเราต้องแต่งตัวออกจากบ้านเพื่อไปหามันนะเมื่อหาเจอแล้ว บางคนเก่งแต่มันทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ก็ไม่ดี นะครับคุณต้องเก่งด้วยและนิสัยดีด้วยอ่ะมันเหมือนว่า ผมไม่คิดว่าคุณจะเก่งมาจากเรียนนะผมไม่ค่อยเคยเจอนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากนิสัยดี จากนิสัยดีแล้วก็ฝึกจนเก่งส่วนใหญ่มาจากอย่างนี้ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวให้พี่อูฝากจริงๆขอประโยคสั้นๆฝากให้นักศึกษาธรรมศาสตร์หน่อยค่ะ
ก็ ส่วนตัวก็เป็นเกียรติมากนะครับจริงๆที่ ถึงขั้น เปิดบ้านให้มาถ่าย ถ้า บอกตรงๆถ้าไม่ใช่ธรรมศาสตร์ผมก็อาจจะไม่ให้นะครับจริงๆเพราะว่าภรรยาจริงๆภรรยาก็เป็น วารสารธรรมศาสตร์เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ โดยส่วนตัวผมก็เคารพในผลงานของนักศึกษาธรรมศาสตร์นะจริงๆโดย ผมว่า เด็กธรรมศาสตร์เป็นคนเก่งที่นิสัยดีนะครับที่สัมผัสโดยส่วนใหญ่นะครับก็หวังว่าคุณจะเก็บข้อดีตรงนี้เก็บต่อเนื่องไป คืออย่างที่บอกฮะเราต้องทำให้ตัวเองหนีไปจาก กลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้จบมหาลัยดีเท่าเรา คุณต้องหนีเข้าไปให้ได้ นะครับคุณต้องใช้แต้มต่อตรงนี้ เพื่อ ขยายโอกาสเราไปเรื่อยๆแน่นอนเวลามีใบสมัครเข้ามาเนี่ย คุณเชื่อเถอะเขาจะหยิบของคุณก่อน ธรรมศาสตร์ไม่มีใครไม่อยากอยู่ด้วย แต่คุณคว้ามันไว้ดีพอหรือเปล่านะผมบอก ผม ทุกครั้งที่ผมสัมภาษณ์คนเข้าทำงานหรือเด็กเข้ามาฝึกงานเนี่ยผมทุกคนมาพร้อมกับคำว่าขอโอกาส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 ผมถามกลับไปว่าเฮ้ย แล้วทำไมผมต้องให้โอกาสคุณนะ คุณลองบอกหน่อยสิคุณมีอะไรมาแลก ขณะที่ทุกคนมันก็จบกันมาเยอะแยะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจจริงนะครับแล้วก็ อยากให้กำลังใจว่าเอ้ย ถ้าผมทำได้อะพวกคุณก็ทำได้อยู่แล้วมัน วิธีทำงานการใช้แรงงานของคนในยุคก่อนกับยุคปัจจุบันมันเหมือนกันแหละครับตั้งแต่การสร้างเมือง ประเทศไทยในยุคอดีตมันก็ต้องการแรงงานที่มาทำ วัดวาอารามที่แข็งแรงที่แบบตั้งใจทำงานจะมีที่สูบฝิ่นแล้วก็นอนไปสัก3 วันแล้วก็มาทำต่ออะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับเขาก็ต้องการแรงงานที่ดีทั้งนั้น ขอให้กำลังใจทุกคนว่า ขอให้คุณตั้งใจกับมันแล้วก็ ทำทุกอย่างจริงจังคุณไม่ต้องคิดไกลหรอกครับเอาแค่ ทำแต่ละวันให้ดีที่สุดแล้วโอกาสมันจะมาหาคุณเองนะครับผมมีจุดพลิกในชีวิตอยู่2 ครั้งนะครับครั้งแรกคือ การได้รับเข้าฝึกงานนะครับที่บริษัทไททันโปรดักชั่นซึ่งตอนนั้นเนี่ย สำหรับผมเนี่ย เราจบมาสายอาชีพอะมันไม่มีใครต้องการรับเราเข้าไปฝึกงานหรอก เราก็ต้องแย่งกับวารสารธรรมศาสตร์กับนิเทศจุฬาอะไรเงี้ยเรา เบียดเข้าไปได้โดยที่ผมไม่สมัครเร็วแล้วก็ผมแสดงความตั้งใจจริงอย่างมากจนได้ฝึกเสร็จแล้ว ผมรู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นงานที่เราชอบแล้วอะเราก็อยากทำมันจริงๆใช่ไหมครับคราวนี้ คำว่าขอโอกาสผมจะขอเขาเลยพี่ผมตั้งใจจริงๆนะครับผมขอโอกาสทำได้ไหมอะไรเงี้ย เขาเห็นผมตั้งใจแล้วก็ ทำงานผมฝึกงานปีหนึ่งนะครับเต็มๆฝึกงานปีหนึ่งโดยที่ฝึกงานเสร็จเขาก็ให้ทำงานต่อเลย ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเป็นโอกาสแรกในชีวิตแล้วเข้าไปปุ๊บเราก็จะเริ่ม มองหาตำแหน่งที่เหมาะกับเราที่สุด โดยเราต้องคำนวณตัวเองกับ งานนั้นเนี่ยมันต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถแบบไหนลองจับแมทกับตัวเราเอง ถ้าคุณจับแมทถูกนะครับโอ้โหคุณจำได้เลยว่าชีวิตทุกวันแม่งจะมีแต่ความสุขมันจะตื่นมาแล้วคุณอยากไปทำงาน20 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยมีวันไหนที่ผมไม่อยากไปทำงาน ผมไม่จำเป็นต้องพักร้อนผมไม่จำเป็นต้อง เพราะผมรู้สึกว่าทุกวันของการทำงานมันช่างมีความสุข มันช่างมีความสุขเหลือเกินจุดเปลี่ยนครั้งที่2เนี่ย การได้เข้า Leo Burnett โอกาสมันมาเคาะเรานะครับมาเรียกหาเรานะครับมีคนให้ตามโปรดิวเซอร์หน้าใหม่หนึ่งคนที่ชื่ออู อยากตามเข้าไปอยู่ Leo Burnett ซึ่งเป็นเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ แค่คิดยังไม่กล้าอย่างนี้ดีกว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะได้ไปอยู่ที่นั่น ที่นั่นมีแต่คนที่จบนอกมีแต่คนที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับเป็นแหล่งรวมยอดฝีมือทั้งหลาย แล้วเราก็เป็นโปรดิวเซอร์รากหญ้าหนึ่งคนที่เขาต้องการรับเข้าไปทำงานพวก งานปตท.ไม่รู้ตะกั่วก็อดซิลล่าปุ๋ยม้าบินนู่นนี่อะไรเงี้ยครับพวกอเม้งปอปาอะไรเงี้ยอยากให้ เข้าไปดิวงาน ไปทำงานรากหญ้าแบบนั้น งานไทยๆบ้านๆหน่อย เสร็จเรา เขาเรียกผมมาสัมภาษณ์นะครับแล้วเขาถามว่า ทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ที่ Leo Burnett ผมก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เราเรียนเนี่ย บ้านเพื่อนผมอยู่อีกซอยหนึ่ง Leo Burnett อยู่อีกซอยหนึ่งแล้วมันอยู่ใกล้กัน ทุกครั้งที่มาเนี่ยจะต้องวนออก Leo Burnett เสมอไม่ว่าจะกี่โมงเนี่ยจะเห็นคนทำงานอยู่เต็มตึกไปหมด แล้วก็จะ ไหว้ศาลที่นั่นทุกครั้งว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเข้ามาทำงานที่ Leo Burnett ครั้งหนึ่งในชีวิตจะช่วงยาวช่วงสั้นไม่รู้แต่อยากมากขอให้ชีวิตเนี่ยได้สัมผัสที่นี่สักครั้ง วันหนึ่งโอกาสมันมาเคาะคุณ เรียกนะครับผมบอกผมเข้าไปหาใน15 นาทีแล้วผมก็ไปจริงๆนะครับ สัมภาษณ์ผม ถ้าเรียกว่าเป็นการจีบกันเนี่ย ผมไม่มีการไว้ฟอร์มอะไรทั้งสิ้นเลยผมไปด้วยแบบว่า เฮ้ยผมรักคุณอะเฮ้ยช่วยรับผมเหอะจริงๆช่วยรับผมเพราะว่าผมมาที่นี่ด้วยใจจริงๆมันเป็นที่ที่อยู่ในใจผมตั้งแต่สมัยเรียนเขารับเราทันที นะครับ ลองจำ สองข้อนี้นะครับผมไม่มีโอกาสแม้กระทั่งได้เอนทานนะ ของคุณมีโอกาสทุกอย่างดีกว่าผมทั้งหมดนะครับ ผมยังทำได้เนี่ยทำไมคุณทำไม่ได้ นะขอให้ทุกคนโชคดีครับ